10 ดาวรุ่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับ ก็ก่อนจะรับชมก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม The CIES Football Observatory นะครับ เป็นหน่วยงานวิเคราะห์สถิติชื่อดังแห่งวงการฟุตบอลนะครับ ก็ได้มีการประเมิน 10 ดาวรุ่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ ได้แก่ มอยเซ่ คีน จากเอเวอร์ตัน 43 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ 9 ครับ ฟิล โฟเดน ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 47 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ 8 นะครับ ได้แก่เมสัน กรีนวูดนะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 47 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ 7 นะครับ ได้แก่ เอดูอาร์โด คาวามินยา ของแรนส์นะครับ 47 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ 6 นะครับ ได้แก่ เฟร์ราน ตอร์เรส นะครับ ของบาเลนเซียนะครับ ที่ 49 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ 5 นะครับ คัลลัม ฮัดสัน-โอดอย ของเชลซีนะครับ ที่ 67 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ 4 นะครับ ได้แก่ วินิซิอุส จูเนียร์นะครับ ของเรอัลมาดริดนะครับ ที่ 69 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ 3 นะครับ โรดริโก้นะครับ ของเรอัลมาดริดนะครับ ที่ 82 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ 2 นะครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับ ของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ 94 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มาถึงอันดับ 1 แล้วนะครับ ก็ได้แก่ จาดอน ซานโช นะครับ ของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ ที่ 184 ล้านปอนด์นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ